สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่หวาดลงนอนทุ่งก็สิมาเว้าเรื่องพายุโนอึลนะครับ พายุโนอึลนี่ ก็ พายุมันก็หลายๆเนาะครับหลายๆพายุชื่อตั้งชื่อก็แล้วแต่เพิ่นสิตั้งหรือจั่งใดก็บ่รู้เนาะเพิ่นละเนาะครับเพิ่นพาว่าจั่งซั้นแต่ว่าก็สิแปลกกว่าพายุอื่นอยู่ เพราะว่าพายุอันอื่นคันว่าตกก็ตกมาลืมบึ้มบั้ม เข้ามา4มื้อ5มื้อแล้วก็หายเนาะครับอันนี้เข้ามาแล้วก็ เป็นรูปบ่อยากตกหนักปานใดแต่ว่าก็ ตกส่ำเหี้ยหรือว่าเขตอื่นก็สิหนักอยู่ก็บ่รู้จักเนาะครับแต่ว่าอันนี้เขตหนองบัวลำภูนี่บ่ปานใดเนาะครับหรือว่าแม่นมันสิ บ่ทันได้ฮอดหัวใหญ่มันก็บอกบ่ถูกเนาะครับตกค่อยๆแต่ว่าตกบ่เซาตกส่ำเหี้ยเนาะครับรินน้อยรินใหญ่อยู่เนี่ย สิเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดยากพอไปยากๆก็ว่าสิ ลงทุ่งนั่นละมื้อนี้ ลงทุ่งเลาะเบิ่งทุ่งก่อน แล้วก็ ว่าสิลงมันบัดตกมาซะละ ตกมาซะละก็บ่ไปมันละมั่งอยู่เถียงนี่ละ คันว่าสิมั่งอยู่เถียงมันบัดเซาซะ โนอึลก็ได้เอ้า ตัดสินใจลอย ฉาบฉวยเอาเนาะครับตามจังหวะตามเวลาฉาบฉวยเอา ว่าซั่นโนอึลมาหาเทียมันน้ำแห้งหาเทียมันอันนี้ก็สิไปอัดไปนี่คันแท้ไว้เพราะว่าหาเทียมันมาแห้งมันน้ำมันสิลวงแล้วก็สิบ่มีน้ำเนาะครับเว้าแล้วก็ไปเลยซ้ำฝนงาดเนาะครับ มัน งาด10 นาทีละไปก่อนนะครับ โอ้ยเอาอีกแล้ว ตกมันก็บ่ตกอีหลี พายุซ้ำเหี้ยตัวนี้ รินน้อยรินใหญ่ สิเฮ็ดอีหยังก็ พอสิเฮ็ดยากๆเนี่ย ก็คันว่ามันสิบ่ตกว่าซั่นสิออกจากเถียงไร่เถียงนาว่าซั่นก็รินมาซะ ก็จักสิไปจั่งใดก็สินั่งมั่งมันอยู่ในเถียงนั่นล่ะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้เนาะครับเพราะว่า พายุเข้าเด้แนวเฮาคัดเอาบ่ได้แต่งเอาบ่ได้เนาะ ก็ มาเฮ็ดเอาให้เบิ่ง ว่ามัน สิมาอีกตอนใดเดี๋ยวนี้ก็กำลังครึ้มมาอีกแล้วครึ้มมาแล้วก็ตกดินแล้วก็หายนะครับอันนี้ก็เป็น โคกหัวนานี่ละว่าโคกหัวนาพ่อใหญ่หวาด ต่อจากป่ามาแข้งนี่แหละเนาะครับนี่ โคกหัวนา เลยขึ้นมานี่ก็แม่นคอกเป็ดคอกหนู เดี๋ยวนี้ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่ามันก็สิ ได้ลงทุ่งบาดเนี่ย สิได้ลงทุ่งไปหาเก็บกักน้ำไว้เพราะว่า น้ำมันก็ สิเบิดแล้วเพราะว่าฝนงวดนี่ก็สิแม่นงวดสุดท้ายนั่นละเนาะครับ เขา สิเข้าหน้าหนาวแล้วเปลี่ยนฤดูกาลแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ เริ่มสิแล้วได้ จังไดก็ให้มันอยู่ละ อยู่ได้จักมือสร้างมันตัว เห็นบ่สิงโต มาอัดซอยกันสิงโต มาอัดซอย เจ้านายมึง ครับ เมื่อปิดเมื่อ อัดปองคันแท้แล้ว ต้อนรับโนอึลแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจนั่นแหละเนาะครับเพราะว่าการอัดน้ำอัดในนี่ก็จบลงแล้วเนาะครับปิดไว้แล้วคือ มีตั้งแต่ถ่ารอให้มันถอกมันม่าน รอให้มันถอกถ่า เหลืองนะครับถึงน้ำเบิดก็บ่เป็นหยังเด้อครับอันนี้ คันแท้ก็สิปล่อยให้มัน หม่องมันหล่นมันขาด ก็ปล่อยนะครับเพราะว่า น้ำ ก็พอดีกับข้าวสิแก่นั่นแหละเนาะครับคันกักไว้โดน บัดลงเกี่ยวบัดสิเป็นขี้ตม ให้หน้าเฮาก็กาเอาพอดีกับข้าวแก่นั่นแหละเนาะครับ ครับสำหรับ พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งก็ คือสิจบสิ้นภารกิจการดูแลข้าวเขียวนะครับบัดต่อไปก็สิมีแต่ดูแลข้าวเหลืองนะครับ ก็สิ ทุ่งสีทองแหละครับต่อไปเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ ขอให้ FC ทุกทุกท่านนะครับ ผู้ที่ติดตามกับพ่อใหญ่หวาดก็ขอบคุณขอบใจหลายๆนะครับให้ร่ำรวยโชคหมานเบิดทุกคู่ทุกคนนะครับเฮ็ดอีหยังก็ให้ขึ้นให้เกิน ก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้สำเร็จในหน้าที่การงานเบิดทุกคู่ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ